สมาร์ทเกจ โอ บี ดี ทู ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นรุ่น เอฟ สิบเอ็ด Pro นะครับ คอนเนคเตอร์เสียบนะครับ จะเป็น Type C แบบนี้นะครับ ปลั๊ก OBD นะครับ เป็นปลั๊กมาตรฐานนะครับ ใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับ ใช้งานได้หมดนะ การใช้งานง่ายๆครับ เสียบปลั๊กเลยนะฮะ ปลั๊กฝั่งนี้นะครับ เสียบเข้ากับปลั๊ก โอ บี ดี ทู รถยนต์ของเรานะครับ
ปลั๊ก โอ บี ดี ทู รถยนต์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับ
หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกนะ เลือก โอ บี ดี ทู นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ก็คือแบบสัมผัสนะครับ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสนะครับ นี่นะฮะ เวลาตั้งค่านี่เราเลื่อนตรงนี้นะครับ นะฮะ นี่นะครับ นี่นี่อุ้ยหน้าจอเขาสวยนะรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเขาเร่งดูหน่อย ไม่หน่วงนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เพราะว่าปลั๊กเขามันเป็น Type C หมดแล้วนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็น แอล อี ดี แบบสวยงามเลยนะ แนะนำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันดูเนาะว่ามันจะใช้งานได้แน่นอนแค่ไหนนะฮะ จากที่ผมดูแล้วนะครับ รอบเครื่องยนต์ต่างๆ ขึ้นได้เร็วนะครับ อันนี้สวย เดี๋ยวลองคันเร่งดิ โอเค เผื่อใครหาหน้าจอสัมผัสอยู่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ วัดได้ทุกอย่างเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดับเครื่องยนต์ดูครับว่าหน้าจอมันจะโชว์อะไรบ้างฮะ ดับไหม มาลุ้นกันดีกว่า อ่า ดับนะครับ อ่า นี่นะครับ เมื่อเราดับเครื่องยนต์นะครับ หน้าจอก็จะโชว์สคริปต์ต่างๆ ขึ้นมาให้เราดูแบบนี้นะครับ